คำเตือน คลิปนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและเหตุการณ์ที่ไม่เหมาะสม เด็กๆที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หรือไม่ก็ไปลากพ่อลากแม่มานั่งดูด้วย รู้ไหมไอคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Conwip channel ก่อนที่จะดูคลิปกันด้วย ขอบคุณครับ
โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาใน YouTube แล้วก็ TikTok กันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Conwip Channel นะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Minecraft Survival อีกเช่นเคยนะครับผมเย้ วันนี้ผมจะ เตรียมของไปลงนรกกันนะครับทุกคนก็คือแบบ ทุกคนน่าจะเห็นอะไรแปลกหูแปลกตาขึ้นมาหน่อยนะครับผมก็ ผมอ่าได้มาเล่นเป็นพักๆนะครับผมก็คือเราไป เราไปขุดแร่หาเหมืองได้สักพักใหญ่เลยเว้ยทุกคนแล้วเราก็เจอม้ามาพอดี ทุกคนจำไอ้นี่ได้ไหมไอ้อานม้าที่เราไปเจอตอนที่ เราทำฟาร์ม skeleton อ่ะเออมันมีอานม้าอยู่ใช่ปะเราก็เอามาใส่ผมก็ไปจับม้ามาสามตัว นะครับผมแล้วก็ประตูนรกจากอยู่ตรงนู้นผมก็ขยับมาอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ ตกแต่งใหม่ให้สวยงามตะลังงาน ตะงานตานะครับผมก็คือแบบอย่างนี้เลยเออ ส่วนฟาร์มเหล็กของเราได้พัฒนาเป็นมามาเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับผมเพราะ ผมต้องการใช้เหล็กเยอะมากเว้ยทุกคนผมก็เลยแบบ สองอันนี้ไม่พอแล้วผมก็เลย ทำเพิ่มนะครับผมจากอันเดียวผมทำไม่ อ่าไม่พอนะครับผมก็เลยทำเพิ่มเป็นอย่างนี้นะครับผมเป็น เหมือนกับตอนแรกเลยทุกคนแต่เราแค่เอาพวกนี้มา วางอยู่บนบกนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทำแบบนี้สามฝั่งนะ อ่าสามฝั่งอย่างนี้นะครับผมก็เลยมันจะ อู้ฟู่หน่อยนะครับผมส่วนใบไม้ที่ผมเอามาล้อมนี่ก็คือผม ไปนั่งตัดไม้ตรงนี้เว้ยทุกคนและไอ้นี่กรรไกรตัดขนแกะแล้วมันเหลือผมก็เลยไว้นี่ซะเลยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ผมมีตีศูนย์ขึ้นมาใหม่เว้ยทุกคน ตีศูนย์ที่ผมเอาไปตี enchant มานั่นเองนะครับผม ไปตีบวกมานั่นเองครับก็มีสายฟ้าพิฆาตทิ่มแทงห้าแล้วก็ซื่อสัตย์หนึ่งนะครับผมแล้วก็คงทนสองซ่อมแซมด้วยนะ แล้วก็ ธนูผมก็ไปตีบวกเพิ่มมาเป็นพลังยิงสี่ เปลวไฟ เปลวไฟแล้วก็ยิงกระเด็นสองแล้วก็ติดซ่อมแซมด้วยนะครับผม โอเค ส่วนดาบตอนนี้เราใช้เป็นแหลมคมห้ากวัดแกว่งสองอัคนีเอ้ย อัคนีสองนั่นเองนะครับผม แล้วก็คงทนสามแล้วก็ซ่อมแซมหนึ่ง หลักครับผมไว้ตีแบบอย่างนี้ ส่วนเกาะผมก็ใกล้จะแตกละ อ่าวันนี้ผมจะ นี่เว้ยทุกคน Ender Pearl อ่ะผมไปเอามาจาก อ่าเดี๋ยวผมไปทำให้ดู นี่นี่นี่ Ender Pearl นี่ไม่ต้องห่วงนะครับผม Ender Pearl ผมเอามาจากไอ้นี่อ่าผมไม่ได้ไปหา Enderman อะไรขนาดนั้นนะครับผมก็คือผมไป ไอ้นี่มาอะไรวะ ผมพาไป เออ ลืมบอกไป pickaxe ผมก็ไป enchant มาเหมือนกันนะครับผม อีกอ่า pickaxe ก็คือโชคลาภสามประสิทธิภาพสี่แล้วก็ติดซ่อมแซมนะครับผม ก็ ที่เอาโชคลาภสามมาเป็นมันเป็น fortune ทุกคนก็คือแบบ เราแบบ เราขุดเพชรมาเราก็จะได้เยอะขึ้น อาจจะสุ่มเป็นสองอันหรือสามอันอะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือผมไปทำมาก่อนหน้านี้ ก็ไปเล่นเก็บตกมานิดหน่อย อันนี้ผมก็เปลี่ยนฟาร์มของเราใหม่ให้เป็นแบบ ตรงนี้เราเป็นหนังสือเหมือนเดิมนะครับผม ส่วนฝั่งนี้ผมรู้สึกว่าเหล็กมันเยอะไป ผมก็เลยเอา มาทำเป็นแบบนี้แทนนะครับผมห้าตัวพอนะครับผม แล้วก็เหล็กที่อยู่ในนั้นผมก็มา อัดไว้ตรงนี้หมดนั่นเองนะครับผม ส่วนไอ้ด้านบนที่มันเป็นอันนี้ทุกคนก็น่าจะได้ยินเสียงกันแล้วนะครับผม มันก็คือฟาร์มเหล็กนั่นเอง ผมเห็น golem แม่งเกิดเยอะเว้ย ผมเลยจัดฟาร์มเหล็กให้แม่งเลยแบบจุกๆ นี่เรามีฟาร์มเหล็กตรงนี้ด้วยนะครับผม เอาไว้แลกของกับ เอ็น พี ซี ตอนนี้บ้าน เอ็น พี ซี ผมก็ขยับขยายไปแบบ นอนแบบจุกๆไปเลยมึงนอนแบบตาเตือกไปเลยนั่นเองนะครับผม แล้วก็มีด้านนอกด้วย ชาวบ้านแม่งก็จะเยอะหน่อย เจียวจ้าวเจียวจ้าวหน่อย ไอ้เหี้ยเงียบดิไอ้สัตว์กูพูดแนะนำอยู่ไอ้เหี้ย อ่า เดี๋ยวผมไปหาไอ้นี่นั่นอ่าไปหา นี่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 แม่มดผมเอา เนื้อซอมบี้มาแลกกับแม่มดนั่นเองนะผม แล้วก็ มันจะมีแลก Ender Pearl เห็นไหม ก็คือแลก Ender Pearl ห้าอันนั่นเองนะผม ก็คือแม่มดผมอัพเต็มแล้วล่ะ ก็เราสามารถเอามาแลก Ender Pearl ได้เลยนะครับผม ตีศูนย์เราตีไปแล้วมันจะกลับมาเนาะทุกคน อะไร อืม อุ้ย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  จากตรงไหนวะ โอ้ยไอ ตัวนี้โอเค อุ้ย ชีกรรมไปดีกว่าไปดีกว่า ผมเริ่มจากด้านหลังก่อนดีกว่าไป Let's go ไปหาปราสาทเนเธอร์เพื่อเราจะจบเกมนี้กัน ซีรีส์ที่โคตรนาน เฮ้ย ชึบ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  อ่ะ let's go let's go เพราะผมว่าตรงแผ่นดินใหญ่ๆมันน่าจะมีแบบ ไอ้นี่อยู่เยอะนะทุกคนก็คือแบบเหมือนทางไปอะไรพวกเนี้ย ว่าน่าจะมีอยู่เยอะนะ เออ พิกลินน่าจะไม่ทำอะไรเราแล้วละมั้ง ทำไหม มาดูกันโอเคไม่ทำละ ครั้งที่แล้วแม่งบวกผมสยับเลยตรงนี้ ก็เดี๋ยวผมว่าจะไปดูแถวแถวฝั่งนู้นดูนะ เดี๋ยวผมคราฟทองมาแลกกับไอ้พวกพิกลินอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ อะไรวะ เราพวกกันเออ ตีกูเฉยไอ้กวก เฮ้ยเฮ้ยขอเวลานอกขอเวลานอกขอเวลานอกไอสัตว์เอ้ย แม่งเกิดไกลเลยทีนี้ แม่งวิ่งมาตีเราทำไมวะอุตส่าห์แล้วใส่ไอ้นี่แหละใส่หมวกทองแล้วไอ้เหี้ย ชาชูอ่ะ ปัง ต้องแก้แค้นกลับไปแก้แค้น โอ้ยเลยอ่ะโอ้ยเลยโอ้ยเลยโอ้ยเลยโอ้ยโอ้ยอะไร เอ้าเสื้อเกราะเรา แสดงว่าอยู่แถวๆนี้ เกาะเราอยู่นี่นี่ไง ดาบอยู่ เฮ้ยเฮียอะไร คุยกันก่อนนะโบคุยกันก่อนนะโบลน หรือผมมาขุดทองต่อหน้าพวกมัน พวกมันเลยโจมตีผม เฮ้ย โอเคแตกเดี๋ยวผมขอคราฟกล่องคราฟก่อนนะ ปึ๊บ ก็เดี๋ยวเอาทองไปแลกกับพวกมัน ทองทอง ปึ๊บ แต่ยี่สิบสี่ว่ะ ต้องเอา โอเค ขอหาพิกเล่นก่อน ขอน้ำยากันไฟได้ไหมเพื่อน ขอน้ำยากันไฟได้ไหมโบรน เราเพื่อนกัน ขอน้ำยากันไฟ มึงให้อะไรกูเนี่ยหนังเอามาเฮ้ยเอามาดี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  ดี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 ขอโทษขอโทษขอโทษ อืมเอาไปอีก เชื่อมันจะของไร้ประโยชน์แม่ เร็วกูอยู่กับมึงนานละ เฮ้ยธนูทองเด้อ มึงดูนานเนาะเฮ้ยน้ำยากันไฟขวดสวย เฮ้ย โอ้ย โอ้ยว่าแล้วว่าแล้ว วายลาวาเล่นก่อนแป๊บนึง โอ้ร้อนแรงดังไฟ ชุดเกราะแตกไหมไม่แตกโอเค โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย วายลาวาขึ้นเลย คนมันเล่าร้อน คนมันเล่าร้อน ชึบชึบ โอเคถึงฝั่งนี้ยังปลอดภัย ขุดแร่นี้ด้วยเพื่อซ่อมแซมเดี๋ยว pickaxe เราแตก โอเคไป let's go ลุยต่อ นี่ไงเจอแล้วปราสาทเนเธอร์ ไอ้หนูพี่แลกทองได้ไหมอะ อันนี้แม่งจะร่วงหรือเปล่าวะ ผมเจอปราสาทเนเธอร์แล้วน่าจะ quest เราใกล้สำเร็จแล้วทุกคนก็คือเราตรงยาวมาเลย ไอ้พวกนี้มันจะไม่ร่วงใช่ไหม เอายังไงต่อไปฝั่งนี้เลยนะ ไป let's go จุบจุบ ตรงนี้น่าจะไปแล้ว ปึ๊บโอเค ต่อแบบจอมโจรต่อเป็นที่เพิ่ม จุบจุบต่อข้างในขึ้นไป โอเค โอเค จากนี้เราก็ทำเป็นขั้นบันไดไว้ อุ้ยใจปิ้วเลยเดินจี้กันทำลายมันตกไปโอเคไป โอเคตรงนั้นน่ะมันเป็นไฟ อ๋อเออนั่นนั่น เอาละคุณไปก่อน หลบได้ ขุดไปทางไกล ไฟตรงนั้นมันเป็นแท่งละเดี๋ยวขอเดินสำรวจตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมเจอกล่องอะไรพวกนี้ขวาร้ายซ้ายดีไปทางขวาเลยเหี้ย อุ้ยอุ้ยได้ไฟแล้วงัดเชี่ยไม่พอ โอเคไป เย่ไป เดี๋ยวผมว่าเราไปทางตรงนั้นดีกว่าเพราะเคลียร์จากตรงนั้นน่าจะง่ายกว่าเลย อืมเดี๋ยวดูบนขวา อันนี้คือเราที่อ๋อโอเคทางกลับเรา โอเคทางกลับเราตรงนี้ เชี่ยมึงมามาไว้เถอะ เดี๋ยวแล้ว เชี่ยติดหัวใจสั่นชี้ดับ มันจุดเรื่องของพี่นะ ก็ได้มาแท่งหนึ่งโอเคสามสิบอันนี่เดี๋ยวผมใช้เท่าไหร่ทุกคน อ๋อไม่ใช้ยาอันโอเคนะตรงนี้เราก็ได้ขึ้นมา อีกวิธีนึงหรือเราจะเก็บไว้ต่อไหนก็เจอฝาทางไหน
โอเคน้องคุณจุ๊กเก่ง เฮ้ย มีอะไร มีอะไรมีอะไรมีอะไร โอเคจบ แค่นี้ละพอละได้ลูกไฟเยอะแล้วแล้วไอ้แท่งไฟนี่สามารถทำอะไรได้อีกอะนอกจากลูกไฟเฉยๆอะมันหายาก ขอไปศึกษาดูหน่อยดิว่ามันสามารถทำอะไรได้อีกอะนอกจากแท่งไฟโง่ๆ มันจะเป็นน้ำยาปะคนใช่ไหม วาย เกิดอะไรสามตัวเกิดอะไรสามตัว เกิดอะไรโดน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  เกิดอะไรสามตัวฮะหืม หืมหืมหืม เฮ้ยนี่ฉันมันหลบ หืมหืม ฉันมันหลบฉันมันหลบ โอเคทุกคนเท่านี้น่าจะจบดีเอ็นได้ละ เดี๋ยวเรา ไม่ไม่เจอกล่องในประเด็นอะคือผมอยากได้แบบเผื่อมันเอามาทำเป็นแบบชุดเกราะ netherite เลยด้วยทุกคน ผมอยากได้สุดๆคือชุดเกราะ netherite เว้ย ขอไปดูหน่อย ไม่มีจริงๆหรอไม่มีกล่องไม่มีกล่องผมเก็บไปตั้งแต่วิ่งมา วิ่งไปทั่วไม่เจออะไรสักกล่อง เสียงอะไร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 อะไรอ่ะเอออะไรอ่ะเออ ไอ้เหี้ย โดนโดนโดน ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์หลบหาไม่เห็นเหรอ โอเคตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วไม่มีแค่อะไรไม่เราขุดไปด้านปะมันมีอยู่อันนึงที่เราขุดไปแล้วมันติดอะ ไม่มีอะไรนี่หว่า มันแค่เป็นแค่ทรายโอ้ไม่มีอะไรสักอัน
อืม เนี่ยเออเฮียเราไปเดินทางไหนก็ไม่รู้ เราไปเดินตั้งฝั่งนู่นนู่นเลย เออเออ คุย เราขุดออกมาจากตรงไหนวะ นี่ไง อันนี้ที่เราต่อขึ้นมาเลยใช่ปะ งั้นเราก็แค่ขุดลง เชิบเชิบ เฮ้ยเหี้ย ไปละไปละไปละไอ้กวกไปละไปละ โทษครับขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับอย่ายิงผมเลย อุ้ยเหี้ยเฉียวไป มาใกล้ปะ ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ ไม่ได้แดกผมหรอกครับโทษที ขึ้นมาดิสัตว์มึงโดนกูแน่มาดิ มึงขึ้นมาดิสัตว์มา หมาหมาหมา วายแค่ท้องแค่นี้ทำเป็นห่วงไอ้โง่ โทษทีไอ้เบือกไม่ได้แดกกู ปุ๊บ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 มาเลยครับ ไปละจ้าเจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการไอ้ควาย โอ้ กลับมาอย่างโดนสวัสดีแบบโดยที่หมวกแตกด้วยก็ว่าอยู่ทำไมแม่งไล่ไล่ตบเรา ก็ เออ ได้ Netherite นะแต่เราไม่มีไอ้นั่นอะ ทำ ดวงตา Ender Dragon สิบหกอันเยโด นี่คืออะไรอ๋อใช้ obsidian เหรอ เหมือน เอ้ยเรามี obsidian เรามีขุดมาอยู่นี่ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะนี่ไง อืมนี่ไง เอ๊ะ อันนี้ที่อะไร โอเคนะผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมกดแชร์เพื่อนๆทุกคนได้ดูด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อติดตามช่องเราไปอย่างเนิ่นนานและยาวนานนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้มีการแจ้งเตือนกันนะครับผมคลิปนี้ขอลากันไปก่อนจ้ะ บายเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ ยูฮู